สวัสดีครับแม่อินครับวันนี้มาติดตามเดินทางของคุณแม่นะครับในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนี้ยินข่าวว่าคุณแม่ฝันดีแล้ว ก็เลยมาตาม ทั่วฝันดีแต่แบงวันนี้
เออก็ฝันดีอยู่แล้วก็ฝันว่างูเห็นว่างัวออกมีลูกมันมาหันดากมาหายาย
อืม
งัวงัวบักส่ง บาดนี้ยายก็เลยว่าส่งซื้อมอเตอร์ไซค์ข่อยซื้อมอเตอร์ไซค์บุเขาก็เลยว่า เอ้ามันคือเป็นจังซี่ส่งมันคือหนหน้าหนหลัง มันสิออกลูกมันใหญ่สั่นว่า บาดเด้อเป็นโอนต้นอยู่คือจังโอคือจังกระติกนี่แล้วบาดจัง ย้อนใต้ทรายออกมาบัดไหลเละๆออกมากองบัดมันได้ออกหัวออกไปทางไปทางมันนู่นสิงัวน้อยสองตัวน่ะ
อืม ครับงอแฝด
งัวแฝดตัวจักตัวเถิกตัวแม่บ่รู้จักเพราะว่าบ่เห็น
บ่ได้เกี่ยวกันถึกกับแม่
บ่เกี่ยวกันนั่นล่ะ
อืมต้องออกสองตัวเลยเดี๋ยว
สองตัวออกมาสองตัวมันหันกันยงสีเด้
อืม
มันออกมามันม้วนกันยงสีเด้บาดนี้มันม้วนออกสีได้บัดหัวตัวนี้มาทางนี้หัวตัวทางนี้มาทางนี้มันออกไปออกมาแล้วมันจะย่างเข้าไปหากันเด้
โอ้งัวหน่อยลูกได้ห้อง
ลุกได้เลยข้าวเดียวข้าวเดียวมันลุกขึ้นมามันไปย่างยืนเฮี้ยงกันสองรองอยู่พวกอะไรครูนั่น
อื ม
แม่มันก็ว่าตัวใหญ่เด้
แม่ว่าตัวใหญ่มันแม่ได้ฝัน
เออว่าตัวใหญ่แม่มันก็สิซ้ำงัวไทยนี่แม่แม่มันแม่
ครับงัวไทยกี่ป้อมบ่
งัวไทยจีพอต้องมีลูกสองตัว
ออกลูกแฝด
ลูกแฝด
อืม
ก็นั่นล่ะก็สะเดิดคืนแม่
ฝันตีใดคุณเนี่ย
ตีสาม
ฝันตีสาม
อืม
อืม ผมจำได้ว่าคุณแม่เคยฝันเกี่ยวกับงัวเคยเข่าได้งวดหนึ่ง
เออตัวงัวงัวนั่น
เจ้า สองตัวบ่ไม่เงี้ยน
งัวสองตัวมันแล้วออกสองซีน
เออเนาะจำได้ ก็เลยขึ้นบักกันดอกนี่แต่เขาให้แม่ฝันเกี่ยวกับงัวครับนี่คือมีเคยมีโชคกันนะเคยเข่านะ
<laughs> อืม
งวดนี้แม่ว่าตีว่าจังใดไปจังใด ให้มัก
โอ้ยไม่ใหญ่อันนี้เราก็ตีให้แล้วเราก็ว่า
อืม
หนึ่งสองสี่เนี่ยล่ะ
หนึ่งสองสี่
เออ
อืม
เพราะว่าให้กันฟังแต่เมื่อวานนี้
เจ้ผู้ใดตีซอยแม่แม่ปันบ่
แม่ปันเป็นคนตี
เอาลองลองลองถามแม่ปันตีจังได
ถามแม่ปันนี่
เอาคุณยายตีจังไดวิธีตีเองว่า
คือสิว่าจั่งซั้นแหละเนาะ
ตีงอกลูก เอาก็ตีซอยกันนะบอกสู่ฟังแนวตีจังได
เออว่า
กะอีน้อยมันก็เป็นหนึ่งเลยแหล้วงัวน้อย
งัวน้อยหนึงบ่
เออคันสองโตวก็คือสองงัวมันคือสี่สิ
อืม
อืม
เอาตัวใดจับใส่ใส่ก็เอาจับไป
โอ้สิเลี้ยงได้กระทาง
เออ
อยู่อยู่ในตัวนี้
ซ้ำนี่ล่ะ
อยู่ในนี้
อืม
เว่าให้กันฟังเราเลยเว่าให้ฟังจังสี่ล่ะคุยกัน
คือว่าสิเอาตัวใดออกหน้าก็เอาออกงัวมันน้ำซีอยู่แล้ว
ครับ
สองตัวก็คือสองตัวย่ำใดกูก็คือบอกมึงอยู่ มันก็สองตัวคือเก่านั่นละคันน้อยนี่คือหนึ่งมันสิน้อยห้าตัวกะ
เออ
หนึ่งตัวเดียวคือเก่ามันน้อย
เออถามแม่ปันโลดแม่
เออ นี่แหละมองมันเขียดมองมันเจออืม
เออนี่ล่ะอยู่นำกันมาเว้าให้เพิ่นฟังเมื่อวานนี้
มันเป็นจังซี่คันกูแก้
เออให้เพิ่นแก้เพิ่นฟังเพิ่นเลยเป็นผู้ตีอยู่นำกันสองคน
อ่า อืม ปันทีซอยเนาะ
เออไปปั่นตีซอย
ไม่ยินมักน้ำบ่บัดเนี่ย
ก็มักตัวสิซื้ออยู่ลองเบิ่งอยู่
อืม
โอ้สิมักเจ้ายืนบ่
ซื้อลองเบิ่งอยู่
เจ้าตามแมวว่าหันได้หนึ่งสองสี่
อืม
ตามคุณแมวเอาเลย
แล้วตามไม่ปันเก่าตัว
กันกันกันสมมติว่าซื้อเลขกันกันหนึ่งสองสี่สี่
เออ เออ
เจ้าก็ต้องโต๊ดไว้
เออ
อืมแม่นอยู่
ซื้อตัวตรงตัวโต๊ดมานำ
ข้อยรู้จักอยู่มันต้องคูณอยู่แล้ว
เออซื้อตรงซื้อโต๊ด
นั่นละ อืม
อืม
ทำประพาดเนาะ
อืม
บานนี้คันตัดสองตัวเจ้าเสียวใส่ลางเจ้าเอานั่นสองตัว
อืม
สองสี่
สองสี่สี่สองนั่น
เออ
อืม
เออเข้าใจอยู่เออ
มันเป็นนังสั้นกันซื้อเลขมันจังบ่พลาด
ข้อยเข้าใจอยู่ข้อยเข้าใจอยู่
เออซื้อเลขบ่ครับตับแตก
เออซื้อซ้ำนั่นล่ะ เอาซ้ำนั่นล่ะคิดเอาซ้ำนั่นล่ะ
เลขมันก็ทำเลขสามตัวเนาะ
อืม
สามตัวตัวเดียวตีแล้วเด้อนะครับตัดให้พร้อม
อืม
นะครับเป็นความฝันของคุณแม่อินในวันนี้
อืม
ผมเคยฝันเจ้างัวเคยมีโชคนะ วันนี้ก็ฝันดีครับฝันออกต้นหนาเลยแต่แม่
โอ้ยออกตอนน่ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่
อายุ
แม่อิน
เจ็ดสิบสี่
แม่อินเจ็ดสี่เนาะ
อืม
เขียนไว้เดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี ถามอีก <laughs> ว่า เพราะว่า เอฟ ซี ถามดีๆนะ
อืม แล้วก็ลงสี่คือเก่าไหม
เออเจ็ดสิบสี่เนาะ
เออ
เออแข็งแรงตัวแม่อินเนาะ
อืม
อืมนะครับ
ไม่ไม่ มันจะจำหูไม่ใช่ปันกินเนาะ
อันงัวพะเยดหรองัวพะเยดก่อน
ว่าบอกส่งเขาอีปู
ว่า บอกส่งอีปูมันจะวันซื้อมาแต่ใส่ซื้อมาบัน
อืมมันออกอยู่ไสระยะบ่เนี่ย
มันออกอยู่กลางเดินจังออกใส่มันอยู่กลางเดิ้นไหม
โอ อยู่กลางเดินเลยเนาะ
เออบ่รู้จักแล้ว
บ่ได้ออกเฮียนไผเนาะ
บ่บ่อยู่เฮียนไผจักเฮียน
อืม
มันออกมันซื้อมามันลงมันลงรถออกมาแล้วบัดนี้ มันก็ถอยหน้าถอยหลังมันมีลูกใหญ่มันท้องมันใหญ่
ครับ
ระบาดนี่
อืม
นี่แม่นแล้ว มันโอโยซ้ำนี่ไหมมันโอโยอันนั้นก็มันก็ใหญ่เนาะมันจะออกง่าย
เออเชื่อ อืมพอ
ไหลอันพ่อพ่อพ่อไว้ดักมาหายายไหลเละๆออกรถมาไหม
อื
ไหลกองลงมากองอ้วกยวกอยู่เอ้าหัวมันจากไหนมันคือเกี่ยวกันบาดนี้มันเลย
ม เอ้า
แยกออกจังซี่หัวมันออกไปจังซี่แล้วมันก็อ้วยลุกขึ้นยืนเฮียกันสองรองอยู่
อื
ลุกเลยไว้ซ้ำไหม
ม งัวน่ะ
เออเมื่อไหร่จะได้ไปแข็งแรงถึงลุกเลยไว้ซ้ำไหม
ครับ เอาก็ตามนี้เด้อนะครับสำหรับความฝันของแม่อินเด้อนะครับฝัน
อืม
นะครับฝันว่างัวออกลูก สองตัวนะครับ พ่อ รู้ออกจานได้ก็ย่างได้เลย
ลุกแล้ว ตกลงไปปั๊บ มันมันอ้วยอยากกันจังซี่มันจังลุกขึ้นเฮี้ยงกันซองรองอยู่
เออ อืมนะครับ คุณแม่ก็ว่าตี
ว่ากูไปบ้านนอก
หนึ่งสองสี่นะครับหรือตีหนึ่งสอง
นอนบ้านนอก
หรือตีสองสี่หนึ่งสี่นะครับอายุแม่อิน
สี่หนึ่ง
เจ็ด เจ็ดสิบสี่นะครับอายุแม่อินเด้อนะครับ
วันว่า ไอ้คุ้ย
ก็สรุปประมาณนี้นะครับเนาะฝันว่าเกี่ยวงัวออกลูก
คุ้ยมาก อันนั้นจักมันเป็น
ซ้ำนั่น
เอาลูกงัว
ไผดอก
งัวออกลูกแฝด
เพิ่นว่าแบบกัน
อืม
ออกสองตัวแต่บ่รู้ว่าตัวเธอตัวแม่
บ่รู้จักเลย
มันเป็นไรมัน
ครับคุณยายปันเตียหนึ่งสองสี่นะครับ
มันบอกว่า
กระตัดหนึ่งสองสองสี่สิบสี่แล้วก็อายุเบนแม่ยินนี่เจ็ดสิบสี่ปีเด้อนะครับเป็นความฝันในวันนี้
มันอยู่นี่ กล้วยกล้วยนั่งลง แม่นี่มันอยู่นี่นั่งลงแม่นางมันมันก็
ความฝันของแม่อินเด้อนะครับ
มีแหวกเข้าไป
คุณแม่ยินว่ากะ
ทางหินแหวกมันก็
ท่านได้ซื้อเลขตัวใดนะครับ
ลูกมันออกมากับแม่ทั้งสามตัว
ตีสามมาก็เลยว่าฝันแล้วสะเดิดขึ้น
แต่ แต่ว่าท่านได้ซื้อน้ำไผ่เนาะ
กล้วยกับม่วงนี่
บ่ทันได้ซื้อถามเขาเขาบ่ทันขาย
มันเป็นชื่อว่าดอก
มีแตมักก็ซื้อเนาะ
มักซื่อๆ
ม่วง
อ่านะครับ
กล้วย
เออ
ก็ตามนั้นเด้อพี่น้อง
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
ครับ แต่ว่าแม่ยินฝันเกี่ยวกับงอกลูกนี่
อืม
ความมักก็คือ ตีมาแล้วคุณแม่แม่ปันตีซอยเนาะก็คือหนึ่ง
อืม
สองสี่กระตัดหนึ่งสองสองสี่สิบสี่เด้อนะครับ อายุแม่ยินเจ็ดสิบสี่ปีนะครับเป็นความฝันของแม่ยินในวันนี้ฝันดีดีพี่น้องเอามันจะมีโชคไม่ลาภฝากง่วงมาออกเสนาหากระดอกกระเดียซื้อลอตเตอรี่ไว้ยาย
บ่ทันได้ซื้อจักโต
เอา
เอามากันคิดจะได้แต่นำยายหมอนก็โทรไปหาตาหลานซื่อๆแม่เขาก็เลยว่าเขาบ่ทันขายให้
เออ เอา ลอตเตอรี่ก็ท่านซื้อเลขก็ท่านได้ซื้อ
บ่ทันซื้อจักโต
ครับ
แต่ว่าฝันได้งัวออกลูกอยู่นานนี่แหม
อืมงอกลูกเนี่ยมักแท้ๆนี่คือหนึ่งสองสี่
แม่ปันมาให้แม่ปันแก้ซอยมาเว้ากันฟังอยู่นี่เมื่อวานนี้
อืมตีใส่กันนะครับเนาะ
อืม
ก็หามีโชคเด้อนะครับสำหรับก็ฟันมาอิน
เตรียมมีโชค
ซักเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาแต่ทงเพิ่นมาเบิ่งอันนี้แล้วเพิ่นปิดแล้วเพิ่นก็
เด้อนะครับ ฝันว่าหันเสนาเพิ่นเนี่ยเดี๋ยวใกล้มือมาตามอีกทีนึงเอาคุณแม่ซื้อตัวใดเนาะ
กินเพิ่นก็สิกินนำเขาอีน้อยเพิ่นตัวเขาอีน้อยอยู่อยู่
เพราะว่า ฝันเป็นแต่มีโชคครับว่าฝันงออกเสนาวันนี้ไหมออกลูกเสนาวันนี้ไหม
คันบ่กินมาเพิ่นสิหิวหิวเป็นตาตาย
อืม
แม่นเพิ่นบ่ว่าหิวข้าวเนาะมื้อนี้เนาะ
แล้วดอกเพิ่นบ่ว่าจังได อีน้อยอยู่เพิ่นก็สิกินอยู่พุ่นล่ะ
ก็มาสัมภาษณ์กับผู้เฒ่าหลายคนเด้อนะมีแม่ปันแม่อินเด้อนะครับ
แม่สมพร้อมหมดล่ะสามคนสามคนหมดล่ะ
ก็ แม่สมพร้อมกันนะครับ พอทายดอกแม่สมเพิ่นบ่อยากให้ทาย <laughs> รู้เพิ่นเยอะแล้วหันไปเพิ่นนะครับ แต่ว่าก็ได้ออกคลิปหนึงกันแหละว่าเป็นหยังดอก <laughs> นะสามเฒ่ามาให้กำลังใจกันนะครับ
อืมมันเป็นหมู่กันดอก
อืมลูกหลานก็พอดีเขาได้คลิปนำเนาะ
เออ
ก็เสียงดังแน่ก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้เฒ่าอยู่นำกันก็ธรรมดาแหละ
ว่า ซุมนี้เว้าดังเด้ซุมนี้บ่เว้าค่อยเป็นเด้
อ่า พอคอยเอาเป็นบ่แม่
บ่
ไอ้ถึงดังๆเด้อวันนี้เด้อ
เออเห็นปังๆเนี่ย
ต้องฟังดังๆในวันนี้
อืม
ไอ้พี่ทนถึงน้ำเลยเด้อนะครับในวันนี้เอานะครับ
จังว่า